หากจะพูดถึงพระฝรั่ง ทุกคนคงนึกถึงพระลูกศิษย์ ของหลวงพ่อชาสุภัทโทเป็นแน่ เพราะหลวงพ่อชา ท่านมีลูกศิษย์ที่เป็นพระฝรั่ง หรือว่าเป็นพระชาวต่างชาติเยอะมาก เรียกว่า เยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด ท่านก็มีลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งเหมือนกัน ถึงจะมีไม่เยอะ เหมือนหลวงพ่อชา แต่พระฝรั่ง ที่เป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตาพระมหาบัวนั้น แต่ละรูปล้วนมีภูมิจิตภูมิธรรม สูงส่งมาก เพราะผ่านการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะ และคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว จากองค์หลวงตาพระมหาบัวนั่นเอง หนึ่งในนั้นก็คือ หลวงพ่อMartin ปิยธัมโม แห่งวัดป่าภูของทอง ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งตอนนี้ องค์ท่านก็ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ หลวงพ่อMartin ปิยธัมโม ท่านมีนามเดิมว่า Martin นามสกุลอิมมี่ เกิดที่ประเทศเยอรมนี ท่านเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี มีการศึกษา และการงานการเงินที่ดีมาก แต่ว่าสุดท้าย แล้วท่านก็เลือกที่จะผันชีวิตในทางโลกที่ดีๆนั้น เดินเข้ามาสู่เส้นทางแห่งพระธรรม ภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา สาเหตุที่ทำให้ท่านตัดสินใจทิ้งทางโลกมาสู่ทางธรรมนั้น ท่านบอกว่า เพราะคำว่าทุกข์ตัวเดียวเท่านั้น โดยท่านกล่าวว่า หลวงพ่อก็เคยมีทุกข์มานะ อยู่ในเมืองฝรั่งเงินก็มีพอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มี แต่ก็ยังมีทุกข์อยู่ ก็เลยคิดว่า เอ ทุกข์นี้มาจากไหน ทำไมไม่พอใจ ทำไมไม่สบายใจ เงินก็มี จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ จะไปเที่ยวทั่วโลกก็ยังได้ เอ ทำไมถึงยังมีทุกข์อยู่ คิดยังไงยังไงก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ก็ได้เจออาจารย์ที่สอนภาวนา สอนให้นั่งสมาธิ ส่วนมากก็ไปนั่งสมาธินะ พิจารณาไม่เคยทำ นั่งสมาธิจนได้อุปาจารสมาธิ โอ้ มันสบายไปหมด ไม่เห็นจำเป็นต้องทำอะไร อยู่ช่วงแรกก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือ เรื่องของพระพุทธเจ้านะ แต่พอเข้าปีที่สอง เป็นปีที่ทำสมาธิทุกวัน ทุกวัน จากนั้นก็เริ่มอ่านเรื่องของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเห็นอะไร เห็นคนแก่ และช่วงแรกก็คิดว่าทุกคนก็ต้องแก่ลงไป ใช่ ทุกคนต้องแก่ลง เห็นคนตายทุกคนก็ต้องตายหมดหรอ ผมก็ต้องตาย ใช่ เห็นคนป่วย ทุกคนก็ต้องป่วยลง ใช่ ผมก็ต้องป่วยลงด้วยเหรอ ไม่ชอบนะ และสุดท้ายก็ครั้งที่สี่ ก็เห็นสมณะ เห็นทางออก เมื่อไม่เห็นทางออกไม่รู้ว่ามีทางออก ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็เกิดศรัทธาขึ้นมา และสุดท้ายก็ทิ้งงานทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งสมบัติพัสถาน และไปอังกฤษ ไปวัดในต่างประเทศ แต่ก็ไม่ชอบนะ เพราะว่าที่โน่น พระก็มีแต่ทำงานทำงาน แล้วตอนเย็นก็ง่วง พอภาวนาพุทโธก็เอาแต่หลับอย่างเดียว ที่เมืองนอกก็มีแต่หนังสือสอน แต่ที่นี่นะ ทุกวันก็เห็นอยู่ พระเดินบิณฑบาต เมืองนอกไม่เห็นพระเดินบิณฑบาต แล้วคนไทยที่ชอบไปเมืองนอก ไปหาสมบัติที่เมืองนอก แต่สมบัติเป็นอะไร เป็นเงินนะ ซื้อความสุขได้ไหม กับเงินทอง หลวงพ่อก็มีเงินมากพอ แต่ทำไมข้างในไม่มีความสุข คิดว่าเงินมันซื้อความสุขได้ ความสุขเกิดในใจ ความโกรธในใจ ความโลภเกิดในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็เกิดจากใจ ทำไมต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ เพื่ออะไร เพื่อแต่งหน้าแต่งตัว คิดว่าเมื่อแต่งหน้าแต่งตัวใหม่ ก็เป็นคนใหม่ใช่ไหม แต่ว่าใจยังสกระปรก ภายในนะ หลังจากนั้นก็คิดว่ามันไม่ใช่ ผมไม่อยากบวชในวัดนี้ แล้วไปที่เยอรมัน ก็เหมือนกัน มีแต่ทำงานทำงาน เรียนเพื่อสั่งสอนคนอื่นนะ เรียน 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 ตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แล้วจะสอนคนอื่นได้อย่างไร ยังไม่มีความรักในการภาวนา แล้วจะไปสอนคนอื่นได้อย่างไร แต่ก็มีครูคนหนึ่งนะ ที่เอาหนังสือมาให้ และหนังสือนั้นชื่อว่า ธรรมออกจากใจ พอผมอ่านหนังสือนี้ คนนี้ก็อยากรู้ความจริง เขาคนนี้เป็นใคร อยู่ที่ไหน สุดท้ายก็รู้ว่า เขาอยู่เมืองไทย อยู่ที่วัดป่าบ้านตราด นั่นก็คือองค์หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโนนั่นเอง ต้องไปหาเขานะ แต่เวลาไปหาเขา ก็ต้องหาคำถาม เพื่อไปสอบถามในข้อสงสัย และสุดท้ายได้ไปหาและสอบถามจนหมดความสงสัย และเห็นหลวงตามหาบัว ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่ไปที่ไหนเลย นั่นเห็นไหม ฝรั่งก็ไม่หาศาสนา ไปหาศาสนาพุทธแท้ๆ ต้องมาเมืองไทย เพราะว่าที่โน่นก็ไม่มีสมณะ ไม่รู้จักทางออกนะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่อMartinตัดสินใจ เป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตาพระมหาบัวแล้ว แบบไม่ลังเล ก็คือท่านชอบในความตรงๆขององค์หลวงตา ท่านบอกว่า องค์หลวงตามหาบัว ท่านสอนภาคปฏิบัติได้โดยไม่อ้อมไม่ค้อม ไม่อ้อมแอม ตรงอย่างเดียว หลวงพ่อMartinท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2538 ณ พัทธสีมาวัดโพธิสมภร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีหลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ เมื่อบวชแล้ว ท่านก็ได้ขอย้ายสังกัด มาพำนักอยู่ปฏิบัติธรรม ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาด ตลอดระยะเวลาที่อยู่วัดป่าบ้านตาดนั้น ท่านก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์หลวงตาพระมหาบัวอย่างเคร่งครัด ข้อวัดข้อปฏิบัติ ท่านทำได้อย่างดีเยี่ยม ไม่แพ้พระไทยเลย ท่านเป็นพระฝรั่งที่เอาจริงเอาจังมาก เพราะมุ่งต่อความพ้นทุกข์จริงๆ อยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนั้น องค์หลวงตามหาบัวท่านสอนให้ฝึกจิต จนเข้าถึงความสงบแล้ว ก็สอนให้ฝึกพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้เห็นตามความเป็นจริง ท่านก็พยายามทำตามคำสอนขององค์หลวงตามาตลอด ภูมิธรรมภายในของท่านก็พัฒนาสูงขึ้นไปตามลำดับ ปฏิปทาภายนอกของท่านนั้น งดงามมาก ปฏิบัติภายในของท่านคือหัวใจนั้น ก็งดงามไม่แพ้กัน หลวงพ่อMartin ท่านเป็นพระฝรั่งสุปฏิปันโน ที่กราบได้อย่างสนิทใจ อย่างไม่มีที่ต้องปิดเลย องค์ท่านบอกว่า เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติมา ความเป็นโลกก็จะหายไป หายไปหมดจากหัวใจ ปีพ.ศ. 2559 หลวงพ่อMartinกับพระฝรั่งประมาณ 6-7 รูป ได้ตัดสินใจเดินทางมาอยู่ปักหลักที่วัดป่าภูของทอง อยู่ใกล้กับวัดถ้ำกองเพล แต่ท่านได้แวะที่วัดถ้ำกองเพลก่อน เหตุการณ์ในวันที่หลวงพ่อMartin ได้แวะมาที่วัดถ้ำกองเพลใหม่ๆนั้น พร้อมกับพระผู้ติดตาม เป็นเหตุการณ์ที่น่าแปลกประหลาดมาก จากคำบอกเล่าของอุบาสกนักภาวนาท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ได้เล่าให้ฟังว่า วันนั้น ขณะที่กำลังเตรียมตัวไปจะไปดื่มน้ำปานะ หลังจากทำข้อวัดร่วมกัน ในวัดถ้ำกองเพลแล้ว พระในวัดถ้ำกองเพลรูปหนึ่ง ได้กุดีกุจอมาบอกว่า อุบาสกอุบาสก มาเข็นของให้แน่ ด่วนเลย ด่วนเลย พระฝรั่งเพิ่นมาตั้งหลายรูป ออกไปต้อนรับเพิ่นช่วยกัน ออกไปประเคนของก็ได้ เราก็ออกไปประเคนของ ก็ได้พบกับหลวงพ่อMartin และพระฝรั่งประมาณ 6-7 รูป ท่านเดินทางมาจากวัดป่าบ้านตาด มุ่งหมายจะมาขอพักภาวนาที่วัดถ้ำกองเพลแห่งนี้ แต่พระในวัดถ้ำกองเพลก็ปฏิเสธบอกว่า กุฏิเต็มแล้ว แต่เราผู้เป็นอุบาสกได้เดินเลาะดูบริเวณวัดแล้ว ก่อนหน้านี้ เห็นว่ามีกุฏิว่างหลายหลัง ก็เลยจะเอ่ยปากบอกไปว่า ยังมีกุฏิว่างอยู่ ก็พอดีมีพระรูปหนึ่งมาสะกิด และกระซิบกระซาบว่า อุบาสก บ่ต้องบอกเลย เงียบๆไว้ กลับกันมาอยู่หม่องนี้ พวกเฮาจะอยู่ยาก เข้าใจบ่ พระฝรั่งเพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว เพิ่นเคร่งในพระวินัย คือหยังนี่ พวกเฮาสิลำบากมากกว่าเก่าเด้ เราก็ได้แต่อึ้งกับคำพูดนั้น ในใจคิดว่าเคร่งสิดี พวกเราจะได้เคร่งไปกับท่านด้วย ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น พระในวัดถ้ำกองเพลรูปหนึ่ง ได้กราบเรียนหลวงพ่อ มาถึงวัดภูของทอง ที่อยู่ข้างล่างวัดถ้ำกองเพลนี้ ก็น่าอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีพระอยู่หรอก นิมนต์ไปจำอยู่วัดนี้ก็ดีนะครับ หลวงพ่อMartin ได้ยินดังนั้น ท่านจึงตัดสินใจพาพระฝรั่ง ไปที่วัดป่าภูของทองทันที เราได้ถามพระในวัดถ้ำกองเพลว่า เหตุใดหลวงพ่อMartinถึงจะคิดมาอยู่ที่วัดถ้ำกองเพลล่ะ ก็ได้รับคำตอบว่า ท่านไม่อยากอยู่วัดป่าบ้านตาดแล้ว ท่านบอกว่า วัดป่าบ้านตาดหย่อนกว่าเดิม เมื่อไม่มีองค์หลวงตามหาบัวแล้ว ก็ย่อหย่อนลงไป จึงตัดสินใจออกมาหาอยู่ที่วัดใหม่ เพื่อปฏิบัติให้เคร่งเหมือนเดิม และแล้วเรื่องแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อหลวงพ่อMartinพาพระฝรั่งออกมา ได้มาถึงวัดภูของทอง ได้ประมาณ 15-20 นาทีนี่แหละ ปรากฏว่า พระเณรที่อยู่ประจำที่วัดภูของทอง 2-3 รูป ได้แตกฮือออกมาพร้อมกับบริขารบาท ย่างขึ้นมาที่วัดถ้ำกองเพลบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว พระฝรั่งมากันเยอะเลย ไม่สะดวกจะอยู่แล้ว ต่างพากันทิ้งวัดขึ้นมาที่วัดถ้ำกองเพลหมด ปล่อยให้พระฝรั่งครองวัดเฉยเลย ตั้งแต่บัดนั้น หลวงพ่อMartinและพระฝรั่งผู้ติดตาม ก็ได้ทำให้วัดป่าภูของทอง เป็นวัดป่ากรรมฐานที่เคร่งครัดขึ้น มีกฎมีระเบียบคงไว้ซึ่งปฏิปทา ที่ได้มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ญาติโยมก็เริ่มหลั่งไหล และรู้จักมากขึ้น หลวงพ่อMartin ท่านจะสอนธรรมะอยู่ตลอด สอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ สอนให้รู้จักการลดละปล่อยวาง สอนให้รู้จักการภาวนา เพื่อพ้นทุกข์ คำสอนที่เด็ดขาดของท่านก็คือ ถ้ารู้ว่าเกิดมาแล้วต้องตาย ก็อย่ากลัวตายสิ ถ้ากลัวตายนัก ก็อย่าเกิด ไม่เกิดน่ะดีที่สุด